บรรยากาศช่วงเช้าครับ สนเคราครับ หนึ่งโตครับ อยู่หลังภูทวีผลครับ นี่เจ้าของเพิ่นกำลังสิเอเอาเอง แทงไหให้เพิ่นเอเอง โอ้ย เป็นงัวชาโลเล่เด้อครับนี่ พุ้นนะ 2 ปีละ ความแต่สนเครา หยาบก็หยาบ นี่ บางโตก็ดังอ่อน บางโตก็ดังแข็ง บ่สอดง่ายนี่ ชาโลเล่ อายุ 2 ปี คอกนี้มีงัวประมาณจักโต สอง สี่ หก แปดโต ขายออกนำ เลี้ยงหลายก็ยาก ขายออกนำ นี่ ช่วงนี้กำลัง หลายคอกกำลังขุดฝุ่นใส่นาครับ นี่ก็รื้อคอกเรียบร้อย โอ้ย แม่นี่ก็ชาโลเล่ อีนี่ท้องบ่ครับนี่ฮะ
เออ สิออกเดือนหน้าแล้ว
โอ้ ออกเดือนหน้า ชาโลเล่เด้นี่ ในท้องนี่สมโตเนาะ ทับโตมาในท้อง อันนี้บ่ได้เปิดราคานะครับ ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้มาสนเครา หลังภูทวีผล อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญนี่ มีงัวอยู่แปดโต ผู้เลี้ยงงัวก็ได้ขี้ใส่นาแหล้ว เลี้ยงงัวพุ้นนะ อันนี้ขุดกำลังแล้วครับพี่ เมื่อวานฝนตก ฝนตกห่ำเพิ่นเลยขุดบ่แล้ว มื้อนี้สิขุดใหม่ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 10 ครับ มื้อนี้วันที่ 10 พฤษภาคม เลี้ยงงัวก็อาศัยขี้ครับพี่น้อง นี่ เลี้ยงหลายโตก็ได้ขี้หลาย ขายก็บ่ทันมีราคาปานใด จำเป็นมากก็ได้ขายคือเก่าหั่นน่ะ ถืกแพงก็ได้ โอ้ คอกนี้กินเฟืองดีเด้ คอกนี้พุ้นน่ะ แป้นมินลินเลยพุ้นน่ะ บ่มีเฟียงพอเส้น <laughs> ตอนนี้กำลังกุมกันอยู่ กำลังสิแก้เชือกขาว
นี่ แล้วก็พอได้จับ
นี่ แม่สาว 2 ปี จักหน่อยก็ขึ้นดอกนี่ 2 ปีละ ดังหยาบจักหน่อยตัวนี้ นี่ มันต้องผูกเส้นนี้ไว้ก่อน มันของอันนั้น มันของนี่มันบ่ ของเข้ามันอีกบ่ ต้องผูกเส้นนี้ไว้อีก สิแก้เชือกตัวนี้ก่อน พุ้น งัวเพิ่นมีแต่ตัวอ้วนๆ นี่ อ้วนๆ จักหน่อยก็ฮอดยามขังคอกได้บัดนี้ ฮอดยามขังคอกจักหน่อย ยามฝนขังคอกสิได้ขี้หลายแหน่ บ่คือยามแล้ง ยามแล้งปล่อย
อ๋อ ห่วย นี่เพิ่นจัดได้นะ
นี่บรรยากาศช่วงเช้าครับ จักหน่อยสิไปอีกคอกหนึ่งครับ อยู่ฝั่งพุ้นครับ สนเคราคือกัน สนเคราเปลี่ยนเคราครับ มื้อนี้มาโซนทวีฝนครับ มื้ออื่นสิลงโซนใต้ นี่เรียบร้อย นะ จักหน่อยก็ปล่อยออกมาหากินหญ้า บรรยากาศรอบๆ คอกกับเสาไม้แดงพุ้นนี่ เสาไม้แดงมาตรฐาน เถียงนั่นเนาะครับเนาะ
นี่แล้วนี่
เดี๋ยวถือเคราไปนำ เคราเพิ่นมีบ่
บ่ บ่มีหยังดอก
บ่มีหยัง เดี๋ยวจัดการให้
ย่างไป เอา คือบ่เอากระบัง
เออ เดี๋ยวไปเอาเคราก่อน เดี๋ยวไปคอกหน้าต่อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม